เปลี่ยนบรรยากาศมากันที่งาน AF Fans Festival ดีกว่านะฮะอย่างที่บอกหลายคนรอคอย เทศกาลแห่งความสุขนี้เลยเพราะน้องๆ ทุกซีซั่นเลยนะ สองถึงหก ก็มารวมตัวกันใช่ไหมครับ แล้วก็จะเบิดความมาแล้วในช่วงบ่ายวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มงานนี่เลยเรามีภาพบรรยากาศล่าสุดมาฝากกันด้วยนะคุณเรียกว่าส่งคุณโอไปเลยเกาะติดขอบสนาม
ค่ะ
ตอนนี้แบบว่าอยู่ที่สนามอยู่ที่พื้นหญ้าอยู่
น้ำจุ๊บ
ใช่แล้วที่สามจุ๊บนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าเขาเตรียมความพร้อมกันไปถึงไหนแล้วครับ
ผู้ชมคะแล้ววันที่แฟนคลับ AF ของเรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ กับกรุงศรี AF Fan Festival ค่ะซึ่งวันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะคะ แต่ก็มาถึงสนามจุ๊บนี่ตอนเก้าโมงกว่าป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมการกันไปถึงไหนแล้วเนาะโอ้ยก็ไปดูกันดีกว่าแล้ว
I've had a little bit too much, much.
ขอบคุณค่ะ
All of the people start to rush, start to rush by. An easy twist to dance, can't find my drink, I'm in. Where are my keys? I left my phone, phone.
มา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 ไหนๆก็ทักทายนะฮะเราทีมไหนเนี่ยเราทีมไหน
เอิร์ธเอิร์ธเควครับ
Earthquake
แค่ดูมักคอตก็น่ากลัวแล้ว
มา
ตัวตุน
<laughs> ทำไมต้องเป็นตัวตุ่น
ไม่รู้เหมือนกัน
ความพร้อมของทีมเรา
โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
เอาละ
จะบ้าเลยไงพร้อมยิ่งกว่าพร้อมอีก เพราะว่าเมื่อวานเรา run through กันไปแล้ว
อือฮึ
ปาเข้าไปกันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
คือนั่งคุยกัน
ฮะนั่งคุยกันจ้ากเขาให้คือพร้อมยิ่งกว่าพร้อมนะฮะวันนี้รับรับประกันความสนุกครับ และรับรองว่าเกมนี่สนุกสนานแน่นอนนะฮะตอนเย็นก็พบกับคอนเสิร์ตอันสุดมัน
อ่า โอ้โหอะไรจะขนาดนาด
พูดไปอย่าหาว่าขี้โม้รอดูเลยดีกว่า
โอเคโอเคแต่ตอนนี้ไปเตรียมตัวก่อนนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไปเสริม
สวัสดีครับ
Can't believe my eyes, so many women without a flaw. And I ain't gon' give it
และนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้านะคะของกรุงศรี AF Fan Festival ค่ะบ่ายสองประตูเปิดยังทันนะคะรีบมารีบมานี่ด้านหลังเก้าอี้ยังว่างรอคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับเรานะคะยังไงเดี๋ยวติดตามชมในช่วงบ่ายนะคะสวัสดีค่ะ
You can't leave here with me. In the meantime, stay, let me watch you break it down. Hey.